สวัสดีครับ วันนี้นะครับกรีนจะพาเพื่อนๆมาชมอีกหนึ่งห้องตัวอย่างนะครับ ห้องนี้จะเป็นห้องไซส์ขนาด ยี่สิบแปด ตารางเมตร ที่ IDEO Ratchada-Sutthichai ภายในห้องนะครับ มีเตียงนอนแถมแบบนี้ให้ด้วยนะครับ เป็นเตียงนอนขนาด ห้า ฟุต มีโซฟา ภายในห้องนะครับจะเป็นแบบหน้ากว้างนะครับ ภายในห้องจะดูโปร่งโล่งสบายนะครับ แล้วก็มีแถมแอร์ให้อีกหนึ่งตัวนะครับ ไซส์นี้นะครับ มีแถมเครื่องชั้นวางทีวี built-in ตู้สวยๆแบบนี้ให้เลยนะครับ บรรยากาศภายในห้องนอนสวยมากๆเลยนะครับ ระเบียงเป็นระเบียงกว้างนะครับ สามารถตากผ้าด้านนอกได้ เป็นบรรยากาศภายในห้องนอนนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ภายในห้องนอน กว้างใหญ่จุใจเลยนะครับ และนี่เป็นชุดครัว built-in มาจากตัวโครงการเลย มีช่องใส่ไมโครเวฟ มีแถมเตาไฟฟ้า ฮูดดูดควัน แล้วก็ built-in ตู้เก็บของ แล้วก็ built-in ที่เป็นที่เอาไว้ว่าสำหรับวางเครื่องซักผ้านะครับ แล้วก็ตู้วางรองเท้า built-in แบบนี้ให้สวยๆเลยนะครับ เรามาดูภายในห้องน้ำกัน ห้องน้ำก็จะออกแบบเป็นแบบดีไซน์หน้ากว้างนะครับ เข้ามาแล้วดูไม่อึดอัดนะครับ แล้วก็จะมีฉากกั้นที่อาบน้ำให้ด้วยนะครับ แล้วจะมีเราเดินสายเครื่องทำน้ำอุ่นไว้ให้แล้ว สุขภัณฑ์ในห้องน้ำเราใช้เป็นแบบ American Standard นะครับ ด้านล่างมีที่วางของได้ด้วย เป็นยังไงกันบ้างครับ สวยงามขนาดนี้ ตู้เก็บของ built-in เป็นลายไม้สวยๆแบบนี้ ทำให้ห้องดูเป็นความ luxury ขึ้นทันทีเลย เรามีช่องสำหรับวางตู้เย็นแบบนี้เลยนะครับ ครัว built-in สวยๆ ดีไซน์ลงตัวขนาดนี้ รีบมาเป็นเจ้าของที่ IDEO Ratchada-Sutthichai เริ่มต้นผ่อนเดือนละ หนึ่งพัน บาทก็มีนะครับ หรือผ่อนสบายๆ นาน สาม ปีเดือนละ แปดพัน กว่าบาท ก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาที่ แอท ไอ ดี ไลน์ และเบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า สี่ แปด เก้า แปด แปด เก้า ศูนย์ อย่าลืมติดต่อกัน